เริ่มต้นจากเจ้าของการครอบครัวหนึ่งครับเป็นรุ่นลูกครับอยากจะพัฒนาพื้นที่ดินเนี่ยบนเนื้อที่ทั้งหมด 10 ไร่ เป็นที่ดินที่ติดกับริมแม่น้ำ Mae Klong สภาพเดิมเนี่ยจะเป็นสวนผลไม้ทั้งหมดมีโจทย์ว่าอยากจะทำเป็นร้านอาหารขึ้นมา แล้วก็ตัดสินใจครับที่จะทำอาคารมาเป็นทั้งหมด 5 อาคารนะครับประกอบไปด้วยร้านอาหารนะครับคาเฟ่หอชมวิว แล้วก็ศาลาริมน้ำต่างๆ ปัจจุบันนะครับเราสร้างเฟส1เสร็จแล้ว ซึ่งอาคารนี้เรียกว่าอาคารคาเฟ่คือโครงการ The Pomelo Amphawa ความตั้งใจของเราครับเนื่องจากเจ้าของโครงการเนี่ยอยากจะสร้างโครงการขึ้นมา แต่เนื่องจากที่ดินมันใหญ่มากนะครับเราเลยเสนอว่าอยากจะกระจายตัวอาคารเป็น 5 อาคารนะครับแล้วก็วางอาคารเนี่ยให้ห่างจากกันนะครับเหมือนแทรกเข้าไปในธรรมชาติแทรกไปในสวนต้นไม้เดิมเพื่อให้กลุ่มลูกค้าที่มาที่นี่ครับได้สัมผัสกับบริบทที่เป็นสวนต้นไม้ แนวคิดตอนที่เราได้โจทย์มี 5 อาคารนะครับอาคารแต่ละอาคารเนี่ยอยากให้เป็นอาคารที่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง ก็อย่างเช่นอาคารคาเฟ่หลังเนี่ยครับก็คือตั้งใจจะเลือก location ให้อยู่ตรงกึ่งกลางของสวนลิ้นจี่เดิมครับแล้วก็อยู่ติดชิดกับริมแม่น้ำที่อยู่ทางด้านปีกขวาของที่ดินนะครับอาคารนี้เลยมี location ที่อยู่กึ่งกลางของสวนนะครับเราเลยเกิดการตั้งคำถามครับว่าจะทำอาคารเนี้ยเป็นลักษณะไหนดี เราไม่อยากให้อาคารคาเฟ่หลังนี้ครับมันมีด้านหน้าและด้านหลังนะครับอยากให้อาคารหลังนี้มันเหมือนมีทุกด้านไปด้านหน้าเพราะอยู่ตรงกลางของสวน สามารถเข้าถึงได้จากทุกทิศทาง ก็เลยเลือกใช้ shape ที่เป็นวงกลมเป็นตัวเริ่มต้นในการออกแบบ พอได้ shape วงกลมเสร็จแล้วก็จะไป relate กับ The Pomelo Amphawa ก็คือส้มโอที่มันเป็น shape วงกลมเหมือนกัน เราก็เริ่มจากการ survey ที่ดินครับ แล้วก็เก็บตำแหน่งต้นไม้เดิมที่เป็นต้นลิ้นจี่ที่เห็นได้รอบๆอาคารตัวนี้ครับ มันก็จะเกิดเป็นพื้นที่ที่มันสามารถทำอาคารได้อยู่ตรงกลางนะครับ มีขนาดประมาณ 20 เมตรครับ เส้นผ่าศูนย์กลางของวงกลมจะอยู่ที่ขนาด 20 เมตร แล้วก็จะเป็นระยะที่เรารบกวนต้นไม้เดิมน้อยที่สุด วงกลมตัวนี้ครับ ผมอยากให้มันเกิดเป็นฟอร์มกับ space ที่เห็นได้ชัดจากภายนอกเลย ถ้าวงกลมมันอยู่ที่พื้นมันจะมองไม่เห็น เราน่าจะยกวงกลมตัวนี้ให้มันเกิดเป็นภาพสามมิติขึ้นมา ด้วยการทำเป็นลักษณะพื้นคอนกรีต ยกเป็น step อัฒจันทร์ขึ้นมาในส่วนนี้เองเนี่ยก็ทำให้อาคารหลังนี้ครับมี space มากกว่าห้องแอร์ที่เป็นห้อง indoor ของคาเฟ่ทั่วๆไปในเมืองนะครับอยากให้คาเฟ่ตัวนี้มันเหมือนกับเป็นพื้นที่ที่ลูกค้าเนี่ยสามารถมา relax มาใช้กิจกรรม มาใช้พื้นที่กับธรรมชาติได้นะครับก็เกิดเป็นพื้นที่ที่อยู่ใต้ถุนใต้พื้นคอนกรีตวงกลมตัวนี้ครับกับบนพื้นคอนกรีตที่เป็น rooftop ที่นั่งอยู่ปัจจุบันนี้ ก็จริงๆด้วยโจทย์ของเจ้าของโครงการครับก็จะให้เป็น budget ในการก่อสร้างมาครับเราก็ต้องคุม budget ให้อยู่ในงบประมาณเจ้าของ เราตั้งมาตัวเลขหนึ่งนะครับทีนี้เราก็มา convert ให้กลายเป็นพื้นที่ของอาคารที่สร้างได้ ผมตั้งใจจะทำให้อาคารนี้หลังนี้ดูใหญ่ที่สุดเท่าที่ทำได้ครับด้วยการที่มีพื้นที่แบบ semi outdoor space หรือพื้นที่ที่มัน cost ก่อสร้างเนี่ยมันไม่แพงมากนะครับตัวอาคารจริงๆแล้วที่เป็น indoor ครับอยู่ที่ประมาณ 75 ตารางเมตรครับเป็นห้องสี่เหลี่ยมตรงกลางนะที่เหลือจะเป็นพื้นที่กึ่งๆภายนอกนะครับถ้าเปรียบเทียบกับการสร้างอาคารขึ้นมาหนึ่งหลังครับเราก็จะมีองค์ประกอบเป็นพื้น 1 ชิ้นนะครับแล้วก็หลังคา 1 ชิ้นก็จะเกิดเป็นการกั้นห้องที่ใช้งานได้นะครับแต่ก็เกิดการตั้งคำถามจากทีมเราเหมือนกันครับว่าจะทำไงให้การสร้างพื้นกับหลังคา basic นะครับมันใช้งานได้หลากหลายจริงๆ ก็คือเราทำให้หลังคาเนี่ยมันเป็น step นะครับพอหลังคาเป็น step ปุ๊บเนี่ยครับมันก็เกิดเป็นเหมือนบันไดในตัวที่สามารถเดินขึ้นมาบนหลังคาได้ขึ้นมาเป็นอีกชั้นหนึ่งเป็น rooftop ใช้งานได้ด้านล่างก็ใช้เป็นใต้ถุนได้ด้วยก็เกิดเป็นฟังก์ชันที่หลากหลาย แล้วก็พื้นที่ที่มันแบบมีหลายๆ character ในส่วนของ character ที่เป็น amphitheater ตัวนี้ครับก็ตั้งใจจะยกขึ้นมาให้ด้านหน้าเนี่ยเลียบไปกับริมน้ำนะครับแล้วก็ยกให้ step ด้านหลังเนี่ยยกสูงขึ้นมา ทุกคนก็จะมองวิวไปที่แม่น้ำได้โฟกัสไปที่แม่น้ำนะครับด้านหน้าก็จะเป็นด้านทิศเหนือที่เป็นทิศที่ไม่ร้อนมากด้วยนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับกลับกันเนี่ยด้านล่างของตัว amphitheater ครับจะเป็นเหมือนใต้ถุนที่ค่อยๆสูงขึ้น ซึ่งด้านหลังเนี่ยก็จะกลายเป็นเหมือน shading device เป็นตัวกันแดดให้กับทิศใต้เข้าสู่ตัวอาคารนะครับแล้วก็จะเป็นพื้นที่ใต้ถุนที่นั่งภายนอกในร่ม แล้วก็มีลมพัดผ่าน แล้วก็มองไปเห็นสวนด้านหลังด้วย ในเรื่องของรูปลักษณ์ของสถาปัตยกรรม ผมอยากให้มัน simple มากๆ simple ในที่นี้คือมันไม่มีส่วนตกแต่งเลยครับ มันมีแค่ space กับโครงสร้างอย่างเดียวนะครับ เราจึงเลือกใช้โครงสร้างที่เป็นการหล่อคอนกรีตทำใน shape นี้ได้ง่าย ก็ขึ้นเป็นไม้แบบคอนกรีตแล้วก็หล่อออกมานะครับ เราจะเห็น space ชัดเลยนะครับ แล้วพอเราไม่มีการตกแต่งเนี่ยมันจะทำให้แบบเราเข้าใจงานสถาปัตย์เนี่ยง่ายขึ้น เห็นฟอร์ม เห็น space เห็นโครงสร้างมันชัด แล้วก็ตั้งใจจะปล่อยให้มัน pure อย่างนี้เลยครับ ก็คือคอนกรีตก็จะเป็นผิวคอนกรีตไปเลยนะครับ แล้วก็สำหรับวัสดุครับก็จะมีอีกองค์ประกอบหนึ่งคือไม้ครับ ไม้เนี่ยจะเป็นไม้ ของเดิมครับกับที่เคยรื้อบ้านเรือนไทยเก่าๆในที่ดินเนี่ยฮะก็เอาไม้เดิมเนี่ยมาใช้มากรุในส่วนของเสานะครับ แล้วก็ทำเป็นที่นั่งยกระดับขึ้นมาตามหลังคาของเรา ที่น่าจะเลือกเป็นคอนกรีตนะครับเพราะเราอยากจะ ทำ shape นะครับขึ้นมาเป็นโครงสร้างแล้วก็เสร็จเลยในทันทีจากที่เห็นนะครับ ความหนาทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยคือโครงสร้างล้วนๆเลยครับอยู่ที่ 25 เซนระยะนี้ก็จะเป็นระยะของ step ของแต่ละขั้นด้วยที่มันแบบต่อเนื่องกันไป ที่ดินเราครับตั้งอยู่ตรงโค้งน้ำพอดีนะทำให้แม่น้ำเนี่ยกัดเซาะใต้เขื่อนเรานะใต้นี้แทบจะเป็นโพรงน้ำเลยครับดินเนี่ยเรียกว่าสไลด์ลงมาเยอะมากเลยครับ จากแผนที่เราตั้งใจจะตอกเสาเข็มอยู่บนพื้น แล้วก็ปลูกต้นไม้บนดินนะครับกลายว่าต้องทำโครงสร้างมาใหม่เป็นแพลตฟอร์มนะครับอย่างเช่นเสาครับต้องเปลี่ยนเป็นตอกลงไปในน้ำเลยนะครับแล้วก็ต้องใช้คอนกรีตแบบที่เหมาะกับน้ำด้วยนะครับเรื่องของการทำฐานรากนะครับถัดมาก็คือพวกต้นไม้ครับจะต้องทำเป็นโครงสร้างคอนกรีตเนี่ยล้อมรอบเหมือนเป็นกระบะที่ยกต้นไม้ลอยไว้กลางอากาศก็จะมีทั้งหมด 3 ต้นใหญ่ๆ โจทย์โปรเจกต์ที่เป็นร้านอาหารก็จะมีความยากง่ายแตกต่างกันแต่ละ type ของ building นะครับแต่ถ้าเป็นร้านอาหารนะครับมันจะมีความพิเศษขึ้นมานิดนึงตรงที่เราต้องตอบโจทย์ให้ได้ ตีโจทย์ให้แตกครับว่าเจ้าของโครงการเราต้องการอะไร และเขาทำธุรกิจประเภทไหน วิธีการทำงานของ Looklen แล้วนะครับ ก็คือเราตั้งใจจะโฟกัสไปที่การตั้งคำถามนะครับ แล้วก็หา pain point บางอย่างของแต่ละโครงการ และใช้ pain point นะครับให้มันกลายเป็นไอเดียหลักของงานนะครับเราให้ space เนี่ยเป็นตัวตั้ง เพื่อทำให้เกิดกิจกรรมที่หลากหลาย รวมถึงสร้างให้เกิดประสบการณ์ใหม่ๆของกลุ่มลูกค้าที่มาใช้งาน ยกตัวอย่างเช่น มีการสร้าง route ให้เกิดขึ้นในตัวอาคารครับ ตัว step ที่เป็นที่นั่งขึ้นมาเนี่ยก็คือทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถสั่งขนมสั่งเครื่องดื่ม แล้วก็เดินออกมาที่ด้านนอกได้ สังเกตตัวแพ็กเกจแก้วกาแฟครับจะเป็นเหมือนหูหิ้ว ก็คือ ได้วางคอนเซ็ปต์กับเจ้าของครับว่าอยากให้ลูกค้าเนี่ย ไม่ได้นั่งอยู่กับที่ตั้งแต่เข้าจนกินเสร็จนะครับก็อยากให้แบบสามารถย้ายที่นั่งได้เดินมาชมวิวริมแม่น้ำเดินขึ้น rooftop ไปจุดต่างๆจุดชมวิวจุดถ่ายรูปได้ก็จะเป็นแบบเหมือนหนึ่งโจทย์ที่เราแบบตอบลูกค้าของที่นี่จริงๆแล้วก็ไม่ได้คาดหวังว่างานนี้จะได้รางวัลนะครับก็ดีใจมากเหมือนกันครับที่รางวัลมาผมมองว่ามันเป็นหนึ่งอันที่ทำให้แบบเราได้เข้าใจว่างานสถาปัตยกรรมครับจริงๆไม่ต้องเป็นสเกลใหญ่เลยเป็นสเกลเล็กๆก็ได้แต่ว่ามันต้องมีไอเดียที่ดีและเจ้าของต้องเข้าใจมันด้วยอย่างงานนี้เป็นงานเล็กๆครับประมาณ400ตารางเมตรแต่ก็คนจดจำมันได้ง่ายด้วย space ด้วยฟอร์มของมันที่แบบเรียบง่ายโครงสร้างกับ space มันเป็นเรื่องเดียวกันนะครับแล้วก็มันเกิดการใช้งานได้จริงๆด้วยนะครับ